ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ไหว้ทุกสิ่งอย่างใน ขอโทษในอะไรอะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เราก็ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบถ้วนแล้ว
ทุกอย่างในวัด
ค่ะ
5 4 3เทปมาครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราตั้งใจจะมาไหว้กันเรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะรู้สึกอิ่มบุญมากเลยค่ะ
เนาะหน้าตาอิ่มบุญมาก
<laughs> หน้าตาอิ่มบุญ
แล้วพี่ออฟล่ะ
พี่ก็รู้สึกโล่งครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็น
ใช่ ปีชงด้วย
ปีชงด้วยก็ได้สะเดาะเคราะห์เลยครับทีเดียวเลย
ใช่เมื่อกี้เห็น เราได้ไปไหว้หลายที่มากอย่างพี่ออฟที่ปีชงนี่ต้องไหว้เจ้าอะไรนะคะ
เป็นเขาเรียกเทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ยครับถ้าเกิดใครมาเนี่ยจะเห็นเป็นองค์ที่อยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับถ้าเราหันหน้าไหว้
เห็นมีวิธีการแบบสะบัด
ใช้ปัด
กี่ที
13 ทีครับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่เป็นสิริมงคลออกไปครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วย
ครับ
ซึ่งเหมาะกับน้องปั๋มมาก
ค่ะวันนี้หนูว่าตอนแรกหนูที่ใส่เป็นผ้ายาวนะคะสีขาวแล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไปถวายผ้ากับพี่แอน
ใช่สามผืน
ใช่
ใช่ก็อิ่มบุญกันไปร่วมกัน
เพราะว่าที่นี่คล้ายๆเหมือนกับเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยครับเราขึ้นไปด้านบนแล้วอยู่ประเทศจีน
ใช่สวย ใช่ที่สำคัญคือเหมือนเรามาท่องเที่ยวไปในตัวเพราะว่าสถานที่เขาสวยมากๆแล้วก็เหมือนแบบตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้แบบ
อ่า
มาชมมาเยี่ยมมาสักการะด้วยแล้วก็ได้บุญกลับบ้านด้วย
ครับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เขาเรียกว่าเหมือนกับเดิน rally walk อ่ะ
ใช่
ไอ้ walk rally อะฮะที่แบบว่าไปตามจุดต่างๆแล้วแบบ
ทัวร์ตามจุดต่างๆ
ได้ ครบรอบวัดเลยนะครับสวยงามมากเลยครับถ้าใครได้มา
ก็ยังทันอยู่เนาะสำหรับตรุษจีนนี้นะคะใครที่เป็นปีชงหรือไม่ชงก็แล้วแต่อยากจะทำบุญสักการะอะไรก็มาที่วัดเล่งเน่ยยี่2ได้นะคะที่บางบัวทองนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะลากันไปฝากผลงานกันสักนิดนึงตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็มีวงการบันเทิงนะครับมีออฟกิจทีแม็กนะครับที่เล่นกับคุณบัวทองตอนนี้ปล่อยซิงเกิล2ออกมาแล้วครับชื่อเพลงหยุดเวลาไว้ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับน้องปัง
ขอบคุณค่ะฝากซีรีส์ค่ะซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ Coffee Prince นะคะอย่าลืมดูนะคะ
นี่ ค่ะแอนนะคะก็ฝากพิธีกรนะคะ Tuitio1 นะคะบัดดี้ดีเจแล้วก็ ฝากผลงานของเราบรรดา AF6 แล้วก็เราบรรดา AF ด้วยกันค่ะ
ที่ Facebook AF Channel นะครับเข้าไปดูได้เลยครับ
ใช่วันนี้ก็เราพวกเรา3คนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตรุษจีนปีหน้าแล้วกันเนาะเฮงๆรวยๆนะคะ
ซินเจียอยู่อีซิงว่าใช้คร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับผม
ห่อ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 
พี่ออมคะขอภาพนี้นะคะแบบว่าถ่าย
เมื่อกี้เขาลืมอะไรบ้าง
ความเชื่อว่าเชื่อมากน้อยแค่ไหน
ได้แบบเมื่อกี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้มันโลกขึ้นมา
ความเชื่อเรื่อง ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าของพี่ออฟ